เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ สอง รองจ่าฝูงนะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีแค่แต้มเดียวครับจากการเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกเสมอเบรเมนมา สามสาม นะครับก็เอริกเทนฮากโดนปลดแล้วก็ไปได้แคสเปอร์ฮูมันนะครับอดีตกุนซือเดนมาร์กมาคุมครับก็เดี๋ยวต้องเดาใจการจัดทัพเลยครับกุนซือใหม่โรเบิร์ตอันดิชนาธานเตลล่ากริมาโดมาลิกชิลแมนกองหน้าแพทริกชิกนะครับในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตชนะมา สองนัดรวด หก คะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สามหนึ่ง นะครับฮูโก้ลาซันริสึโดอันตัวใหม่นี่ชาวญี่ปุ่นยิง สอง ลูกนัดที่แล้วนะครับไหนจะมีเอลเยวาฮีมิชชี่บัตชัวยี่เป็นตัวเลือกครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สี่หนึ่ง ก่อนเกมเขามองเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อนะครับน่าสนใจครับเป็นทีม เลเวอร์คูเซ่นที่ได้กุนซือใหม่อย่างฮูมันมาคุมทีมนัดแรกแต่เพียงแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตฤดูกาลนี้มาดีจริงๆนะครับสองนัด แรกยิงไปถึง เจ็ด ประตูครับพี่ดูแล้วกระแสต่างประเทศไหลแฟรงก์เฟิร์ตวัดใจแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย